เก็บได้ยัง น่าจะยัง วาย เกือบแล้วเกือบแล้ว อากาศพรุ่งนี้ก็สดชื่นเหมือนเดิม รดน้ำหนึ่งทีด้วย นักสืบใส่หน้ากาก เออเช็คเช็คจะรับขายไหมนะ เออเช็คเช็คถ้ารับขายก็แจ่มเลย เช็คเช็คเฉย บีดเช็ค ยังไง500แล้ว500แล้ว500แล้วซื้อกระเป๋าซื้อกระเป๋า ซื้อกระเป๋าซื้อกระเป๋าด่วนๆซื้อกระเป๋าด่วนๆ จ้าจาน เอ้า <laughs> 5:10ขอร้องเออโหย <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร พ่อหนุ่มเสื้อแดงคนนี้คือแฟรงค์ ใครสวัสดีไปแล้วคือจำไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็คนนี้คือคุณเอริก้า เขาพูดถึงคนชื่อแฟรงค์แต่ว่าเรายังไม่รู้จักว่าใครคือแฟรงค์แต่ว่าเรายังไม่รู้จักว่าใครคือแฟรงค์ เขาบอกว่าเขาแฟรงค์คือสามีของคุณเอริก้า ทำอาหารเก่งมาก ว้าทำหุ่นไลกาได้แล้ว พวกกาจะเลยเลิกกว่าจิกกินพืชผลเราสักที โอเค แล้ววันนี้เราก็ได้ครับ หุ่นไลกา แล้วทำไมคุมได้แค่นี้ล่ะ โอเค เอิมเอิมมองตรงไหนให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด สเปซสปะมาก จะไปเปิดหีบพวกนี้แล้วก็เรามาร้าน blacksmith ร้านปิดเถอะ <laughs> ก่อนก็เดี๋ยวดูโทรทัศน์สักหน่อย